มาทานเนี่ยฌานห้า
ฌานสี่มันคือ มโนกับเราเนี่ยว่างรู้ว่างมีองค์สอง จิตว่างเรารู้ว่างนะ ส่วนละว่างกับว่างรวมเป็นหนึ่งเดียวเจ็ดวันมันเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นฌานห้ามันรวมไม่มีใครประคองใครไอ้ว่างกับเราเนี่ยเรากับมโนเป็นหนึ่งเดียวกัน อ่าสังขารอุเบกอ่าอุเบกขากับอุเบกขาอ่าสมภพจงเจ็ด ว่างรู้ว่างเขาเรียกอุเบกขานะว่างกับว่างรวมกันเป็นหนึ่งปัญจมฌานเขาเรียกอุเบกขาสัมโพชฌงค์เจ็ด อุเบกขาสัมโพชเจ็ดไม่มีองค์สองอย่างเช่นมโนว่างแล้วเราก็ไปรู้มันว่าง นะฉะนั้นอุเบกขาสัมโพชเจ็ดเนี่ยนะเรากับจิตมโนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันเจ็ดวันมันเข้ายังเรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์เจ็ดนะฉะนั้นอุเบกขาธรรมดาจะมีองค์สองนะคือจิตมโนว่างกับเราเข้าไปไม่รู้มันว่างสังขารอุเบกขาญาณน่ะนะตรงกับฌานสี่นะ จิตว่างเราไปรู้จิตว่างส่วนอนุโลมญาณตรงกับอุเบกขาสัมโพชฌงค์เจ็ดนะ จิตเหมือนหมดตะเกียงหมดน้ำมัน สังขารอุเบกขาญาณมีเรารู้รู้ก็จิตว่าง พอเราออกนะเราหมดแล้วนะ ไอ้จิตก็ดับไม่ทันจึงเรียกว่าอนุโลมญาณตรงกับอุเบกขาสัมโพชฌงค์เจ็ดนะ นะ ฉะนั้นพอพอไอ้มโนเนี่ยดับวิญญาณนามก็ดับ นะเมื่อมโนวิญญาณดับนามทำตัวดับรูปดับอวิชชาสัตนังตายจิตประหารจุติขึ้นมาคือดับระเบิดหมดเลยเจ็ดตัวนะ ฉะนั้นในหมวดของ องค์มรรคแปด นะบุคคลย่อมใช้ฌานสี่บ้างฌานห้าบ้างในการบรรลุมรรคผล